โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการต่อก๊อกน้ำเพิ่มนะครับ นี่เป็นห้องน้ำนะครับ ช่างไม่ได้ต่อก๊อกน้ำมาให้ครับ มีก๊อกฝักบัวนะครับ แล้วก็เป็นก๊อกที่ชำระ ก้นครับ แล้วก็มีก๊อก อ่างล้างหน้าครับ ซึ่งเราต้องการต่อก๊อก ไว้ใช้งานสลับบนห้องน้ำครับ ซึ่งมันจะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไม่มีก๊อกเลย หรือว่าถ้าเดินท่อใหม่เจาะท่อใหม่มันก็จะลำบากนะครับ อันนี้ผมมีอุปกรณ์เสริมช่วยนะครับ ในการ ทำนะครับ ซึ่งเป็นก๊อกที่ผมสั่งมาจากเว็บ Shopee นะครับ เป็นก๊อกน้ำ2ทางนะครับ สั่งมานะครับ ท่านก็ได้ชุดแบบนี้ขึ้นมาครับ มีชุด นี่ครับใช้พันเกลียวมาให้นะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับเลยตอบนี้ครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้ นะครับ ก็จะช่วยให้เราเพิ่มก๊อกน้ำได้ครับ โดยไม่ต้องใช้เดินท่อใหม่นะครับ นี่ เขาจะมีชุดแบบนี้ให้ครับ แล้วก็ทำการนะครับปิดวาล์วน้ำให้เรียบร้อยครับ เราก็ทำการเปิดนี้ไว้นะครับ โอเค น้ำออกแล้วนะครับ เราใช้ ครีมปากตายครับ ขัน ตัวนี้ออกนะครับตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวผมทำการขันนะครับจะต่อให้ทุกท่านดูนะครับ โดย ผมจะสต็อปวิดีโอไว้นะครับ โอเคครับ ก็ทำการใส่นี้ลงไปครับ โอเคแล้วก็ขันนะครับ ถอดสายนะครับนี่หมุนออกนะครับ โอเค ก็ เราจะทำการพันเกลียวนะครับ ให้เยอะๆนะครับตัวนี้นะครับ พันเกลียว นะครับ ก็จะต่อเข้าไปแบบนี้ครับ โอเค พันเกลียวนะครับ ให้หนาๆนี้นะครับ ก็ทำการหมุนนะครับ เราใช้ตอนแรกเราใช้มือหมุนก่อนนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ โอเคนะครับ ก็ ขันพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ โอ้โหเดี๋ยวช่างทำให้ ได้แค่นี้จริงครับทุกท่าน นะครับ โอเค อันนี้ก็ตอบนี้ครับนี่นะครับเอาใกล้ๆนะครับ ก็ทำการพันตรงนี้ครับ ตรงนี้ปิด ตรงนี้เปิด นะครับ ดูว่าไม่มีซึมนะครับ ก็คือว่าใช้ได้นะครับก็ทำการพันเกลียวตรงนี้นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เก็บไว้ใช้นะครับ โอเคในการพันครับ ตรงนี้จะไม่ตึงมือเราต้องใช้ ครีมล็อกนะครับในการช่วยนะครับเดี๋ยวน้ำจะซึมครับ โอเคเราใช้ครีมล็อกในการช่วยนะครับ ตัวนี้ขันให้แน่นๆเลยนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้แบบนี้ครับขันนะครับ ก็ ตัวนี้เราก็ต่อสายยางก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ นี่เรียบร้อยครับ ตัวนี้เปิดนะครับ ตัวนี้ปิดนะครับ แบบนี้เปิดครับ นี่ปิด แบบนี้เปิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดวาล์วน้ำกันนะครับ ต้องการเปิดวาล์วน้ำครับ โอเค แบบนี้เปิดครับ โอเค เรามาทำการทดสอบดูว่ามีน้ำอะไรไหลไหมโอเค ไม่มีนะครับ อันนี้เปิดก๊อกน้ำได้ครับเนี่ย เดี๋ยวผมยังไม่ต่อสายยางครับ เอาไว้ก่อนนะครับ ก็ปิดแบบนี้นะครับ นี่เปิดนะครับ อันนี้เปิดนะครับ มันจะคนละฝั่งนะ นี่เปิด อันนี้คือเปิดนะครับ อันนี้คือเปิด อันนี้คือปิดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เพิ่มตัวก๊อกน้ำได้โดยตัวท่านเองครับ ง่ายๆครับ ตัวนี้ก็100กว่าบาทนะครับ100กว่าบาท ไม่รู้จะใช้งานได้ไหม เขาบอกว่าเป็นสแตนเลสนะครับ304นะครับ สั่งจากเว็บ Shopee นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เราก็ดูว่ามันมีไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ถือว่าโอเค จบใช้งานนะครับ โอเค ขอบคุณครับผม